สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ก็คือในส่วนของ Customize Screen ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ Setting ที่เขาจะ add เพิ่มขึ้นมานะครับ หัวข้อที่จะพูดวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนแรกคือแนะนำในส่วนของ Display แล้วก็แนะนำในส่วน Customize Screen แล้วก็แนะนำ Widget และการจัดกลุ่มข้อมูลที่แสดงนะครับ แล้วก็จะแสดงตัวอย่างการจัดหน้าจอ แล้วก็ควรทราบข้อควรทราบต่างๆ แนะนำในส่วน Display นะครับ คือในสไลด์อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวลงชื่อไว้แล้วเดี๋ยวผมส่งสไลด์เข้าไปให้ที่เมลตามหลังแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Display เนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วน ก็คือส่วนแรกจะเป็น Screen Layout จะตั้งค่าเพื่อแสดงผลนะครับ ก็เหมือนว่าถ้าเกิดโดยตอนแรกเราเนี่ยหน้าจอของเราเนี่ยจะเป็นถ้าเกิดตามที่ตั้งค่าตั้งค่าเริ่มต้นไว้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Auto Detect เสร็จแล้วถ้าเกิดเราต้องการว่าเหมือนว่าคอมเราเป็น Wide Screen เนี่ยเราก็สามารถปรับเป็น Wide Screen ได้ ส่วนต่อไปนะครับ Display Text ก็จะเป็นปรับสีและขนาดของตัวอักษรที่อยู่ในหน้าจอ อีกส่วนหนึ่งก็คือปรับคุณภาพและการแสดงผลให้เหมาะกับสเปคของเครื่องคอมนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ โดยตั้งค่าเขาตั้งค่าให้เริ่มที่ normal อยู่แล้ว ต่อไปนะครับ ส่วนหลักๆก็คือ Customize Screen เนี่ย เอ่อ ก็คือเหมือนเพิ่มความสามารถว่าให้ตัวของนักลงทุนเนี่ยสามารถจัดหน้าจอเองได้ โดยปกติมันจะมีหน้าจอเริ่มต้นให้ตามที่เราเคยใช้งานกันอยู่แล้ว แต่คราวนี้เหมือนว่าเราสามารถ create หน้าจอเองได้ ก็ตามคอนเซ็ปต์นะครับ ก็เหมือนว่าเขาก็จะบอกว่าโปรแกรมนี้จะอยู่ใน setting แล้วก็การจัดหน้าจอเนี่ยจะมีตัวของ template เตรียมมาให้อยู่แล้ว แล้วก็มี widget มาให้เลือกใส่ใน template นั้นๆ แล้วก็การจัดเมนูเนี่ยสามารถเปลี่ยนชื่อและย้ายตำแหน่งเองได้ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บบนเซิร์ฟเวอร์ของ Settrade นะครับ ก็ลองเนี่ยครับ อันนี้คือรูปภาพประกอบว่าเข้ามาในส่วน Customize Screen แล้วก็มากดเปิดตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นรูปแบบที่ให้เลือกจัดหน้าจอเองได้ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของ widget widget คืออะไร มันก็คือเหมือนชุดคำสั่งโปรแกรมขนาดเล็ก ซึ่งก็คืออันอันนี้จะให้ดูก่อนว่าแต่ละหน้าจอเนี่ย ในของหน้าจอเดิม อย่างเช่นตัวของ Market เนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง widget ถ้าเกิดอันนี้คือของ Wide Screen นะครับ มันจะแบ่งเป็นสิบสูงสิบกว้างสาม ก็จะแบ่งซอยเป็น widget ทั้งหมด สิบสอง อัน อันนี้คือหน้า Market เดิมนะครับ ต่อไปเนี่ย อ่ะ ถ้าเกิดเป็นของ normal screen หรือเป็นพวกจอตู้เนี่ย ก็จะมี สิบห้า widget ก็จะเป็นสูง ห้า กว้าง สาม อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหน้า Market ก็จะแบ่งเป็น Market Widget สามคูณสาม แล้วก็ Place Order สามคูณหนึ่ง อ่า อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นตัวของ Portfolio เนี่ย ก็ Portfolio เดิมก็คือเขาจะใช้ Widget ที่มีลักษณะของ Portfolio Widget สามคูณสอง ตามด้วย Account แล้วก็ Pie Chart แล้วก็ Column Chart แล้วก็ต่อด้วย Place Order อันนี้คือรูปแบบดั้งเดิมนะครับ ที่ว่าเหมือนว่าแต่ละ widget ประกอบด้วย widget อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นหน้าคลิก อันนี้ก็ bid offer นะครับ ก็จะประกอบด้วยตามตามนี้เลย อันนี้ก็หน้า ticker อันนี้ก็หน้า quote อันนี้ก็หน้า new research อ่านะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย streaming ก็เหมือนว่าถูกพัฒนาบนแบบสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ได้รับในส่วนของ widget เนี่ยก็เหมือนว่าได้รับการรับรองแล้ว ก็เหมือนว่า ก็คือตามที่บอกว่าจะเปิดให้สามารถแก้ไขหน้าจอตัวเองได้ เพื่อให้เหมาะสมกับที่นักลงทุนต้องการนะครับ อ่า แล้วในในเรื่องของการจัดหน้าจอเสร็จเนี่ย พอเราจัดเรารู้แล้วว่ามันมีหลายหลาย widget เนี่ย คือหลายๆ widget มันก็ต้องมีการลิงก์กันใช่ไหมครับ เพื่อเพื่อแสดงข้อมูล ก็คือเขาจะเรียกเป็นการเลือกกรุ๊ป เพราะฉะนั้นก็คือการเลือกกรุ๊ปเนี่ย จะแบ่งได้ทั้งหมดสามกรุ๊ป สามกรุ๊ปเนี่ย จะมีแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เราเวลาเราคีย์ข้อมูลเข้าไปครับ อย่างแรกเลยเราก็คีย์จำพวก symbol ก็คือเป็นพวกชื่อสัญลักษณ์ต่างๆของสินค้า อีกอันก็คือพวกเลข account ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือมันแบ่งได้ทั้งหมดสามกลุ่มนะครับ อย่างตัวอย่างดูในรูปนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเลือก widget มาทั้งหมดเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ เราต้องการกรุ๊ปสาม widget อันนี้นะครับ ตามภาพเลย รวมกลุ่มไปแล้วเนี่ย เราก็เลือกให้มันเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราคีย์เซตห้าสิบไปเนี่ย ตามนี้เลยนะครับ ใส่สัญลักษณ์ลงไปเนี่ย เอส ห้าสิบเนี่ยครับ มันก็จะเชื่อมถึงกัน ก็จะโชว์ว่าเป็น S เซตห้าสิบก็จะโผล่มาทั้งหมด อ่า อันนี้เขาบอกอย่างที่บอกนะครับ มีกลุ่มมีสามประเภท แบ่งสามกลุ่ม แล้วก็มีสามรูปแบบนะครับ ก็คือที่ใส่ symbol account แล้วก็ใส่ได้ทั้ง symbol และ account พวกข้างล่างคืออย่างเช่น symbol widget เนี่ย ก็ก็จะเจอที่ใส่สัญลักษณ์ widget ที่ใส่สัญลักษณ์ได้เนี่ย ก็จะมี bid offer widget quote widget intraday chart widget เป็นต้นนะครับ อย่าง widget ที่จะใส่ account ได้เนี่ย ก็จะมีพวก account info portfolio unrealized chart ส่วนที่จะใส่ได้ทั้งคู่ก็คือตรง place order ที่ไว้คีย์โปรแกรมเอ่อคีย์คำสั่งนะครับ แล้วก็ประเภท widget ที่ไม่สามารถจัดกลุ่มได้ก็จะมีพวก set index พวกข่าวแล้วก็พวกบทบทวิเคราะห์นะครับ อ่า อันนี้ก็ลักษณะของกลุ่มที่แสดงนะครับ สมมุติว่า widget หนึ่งเนี่ยเราตั้งไว้มันกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับ เอ่อ S ก็คือ symbol widget ครับ A คือ account widget สมมุติว่าเราใส่เนี่ยครับ ตามกลุ่มหนึ่งตามภาพเลย ทั้งหมดเป็นกลุ่ม กลุ่มเสร็จเนี่ย เราใส่เสร็จแล้ว เราต้องการเปลี่ยนตัว S ตัวนี้นะครับ เราคีย์ลงไปปุ๊บตัว S มันก็จะแสดงผลทั้งสามหน้าจอนี้ที่ใส่ไว้ด้วยกัน ที่ widget ที่สามารถแสดงได้ แสดงตัวสัญลักษณ์ครับ พอใส่ พอเราเปลี่ยนแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย อ่ะ อันนี้เราลองมาเปลี่ยนตัวของ Account นะครับ พอเราคีย์ไปตรงนี้ปุ๊บ ในสาม widget นี้ก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนตัวของ Account ไป อ่า แล้วก็ในหัวข้อเมนูนะครับ ก็สามารถลบเพิ่มเปลี่ยนชื่อเมนูได้เนี่ย ได้ทั้งหมด สิบห้า เมนู แล้วก็ตั้งแต่เมนูที่ เก้าครับ จะแสดงอยู่ใต้คำว่า more มากสุดได้แค่ สิบห้า เมนูนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการจัดหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เหมือน อันนี้เป็นตัวตัวเทสระบบนะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆของจริง ก็คือเข้ามา อ่ะเหมือนมันจะขยายไม่ได้นะครับ ก็อ่ะมันจะอยู่ในส่วนนี้ครับอ่ะสมมุติเราลองปิดไปก่อนก็ได้ อ่ะอันนี้ก็คือรูปรูปแบบดั้งเดิมนะครับตอนแรกที่ยังไม่ได้ใช้ระบบของ Customize Screen ก็จะเป็น หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วพอตามที่เราเมื่อกี้ที่ ได้อธิบายไปนะครับตอนแรกเราก็ต้องเริ่ม จากเข้าไปที่มอนะครับ แล้วก็ Setting แล้วกดใช้งานตรงนี้ หรือจะแตะตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับอ่าแล้วก็อันนี้คือส่วนของ Display ที่ได้อธิบายไปตอนแรก ก็คือครั้งแรกเนี่ย คอมที่เริ่มใช้งานเนี่ยมันน่าจะตั้งอยู่ใน Auto Detect อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ Font Size เนี่ยครับ มันคืออะไรมันคือปรับตัวหนังสือที่อยู่หน้า Market เนี่ยครับอย่างเช่นเราต้องการตัวใหญ่ๆเนี่ยเราก็ตั้งให้มันเป็น large ได้ เราเรารู้สึกว่าเออ ตัวมันใหญ่ไปเราก็ปรับขนาดเล็กลงได้เล็กลงได้นะครับอันนี้ก็ปรับสีของแต่ละสีที่แสดงครับอย่างเช่นกำไรมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับเราชอบเขียวไหนเราก็เลือกได้ อ่ะตรงนี้ก็มา Customize Screen นะครับ ก็เปิดใช้งานเลย อ่าพอเปิดใช้งานเสร็จนะครับคือแรกตอนแรกเริ่มเนี่ยมันจะมีหน้าหน้ามาให้หน้าหนึ่งก่อนแต่อันนี้คือหน้าที่ผมลองลองจัดเองดูแล้ว ก็อย่างเช่นนะครับอ่าเรามันก็จะโผล่หน้าตาลักษณะนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการเพิ่ม หรือ create ของเอ่อหน้าจอของเราเองนะครับแล้วไปกดที่ดินสอครับ พอกดดินสอเนี่ยครับ แล้วก็มาบวก อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี template อันนี้แหละครับที่เรียกว่า template ก็คือแม่แบบ ลักษณะของแม่แบบครับก็จะมีอย่างที่อธิบายไปตอนแรกก็แต่ละหน้าเราก็จะรู้แล้วว่าแม่แม่แบบแต่ละอันคือหน้าไหนอย่างอันนี้ก็คือหน้า Market หน้า Portfolio ก็อย่างนี้สมมุติว่าเราไม่ต้องการเลยแม่แบบแรกๆเราก็ให้เป็น blank ไปเลยครับ เป็น blank เสร็จเนี่ยมันก็จะโชว์ในลักษณะนี้ก็ตามที่บอกว่าว่างสุดถ้าเกิดเป็นว่างๆเลยเนี่ยมันจะมีได้ทั้งหมด สิบสอง widget ถ้าเกิดเป็นจอ wide screen นะครับ เราก็เลือกมาใส่ตามที่เราต้องการอันนี้ก็คือ widget ที่เตรียมมาให้ ก็จะแบ่งหมวดไปครับเป็นพวกเนี่ยครับตามนี้เลย real time info page order portfolio สมมุติว่าอย่างเช่นเราต้องการ อ่าเราต้องการใส่ดู favorite นะครับ เราก็เลือกใส่เข้าไป ตรงนี้ แล้วก็เอาเป็น bid offer ห้าตัว วางไปตรงนี้ อ่าเราก็ต้องอาจจะต้องดูดัชนีเซตอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้อันนี้เราก็ create เอาเองเลย อย่างเช่นอ่าต้องมีดูดู port ด้วย แล้วอาจจะใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นส่งคำสั่ง อ่า อ่าเอาเป็นอ่าตัวของดู port ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วในเมื่ออ่าเราจัดหน้าจอเสร็จแล้วสมมุติเราพอใจตรงนี้แล้วดีไซน์ออกมาเสร็จ อ่าต้องบอกก่อนนะถ้าเกิดอันอันไหนที่แบบ รู้สึกว่าอ่าวางไปแล้วไม่ชอบแล้วอยากเอาออกเนี่ยก็สามารถลากลงมาถังขยะได้เลย เท่านี้ก็จะลบออกไปแล้วแล้วเราก็เลือกอันใหม่เสริมเข้ามาครับอย่างเช่นอ่าอยากได้อันนี้มาแทน เสร็จแล้วนะครับก็คือถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดไม่พอใจอีกอันดูกลับไปก็ได้ มันก็จะหายไปเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการทั้งหมดเลยก็กด clear all นี้นะครับ อ่าคราวนี้เราพอใจแล้วเราก็กดตกลง อ่าหน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาอย่างนี้ให้เรานะครับตามที่เราจัดไว้ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่บอกว่าเรื่องของกรุ๊ปเนี่ย ก็เหมือนว่าเราเลือกอันนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือมันจัดไว้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าตอนแรก อ่าเราไปเข้าไปที่เดิมก่อน ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่กรุ๊ปอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ตอนแรกเริ่มมันจะเป็นนันมาให้หมดเลยนะครับไม่ได้ใส่อะไรไว้เลย เสร็จแล้วเนี่ยพอเราคลิกเนี่ยมันก็จะไม่โผล่ มันจะไม่ลิงก์กัน อย่างเช่นใส่ account ไป มันก็จะ โผล่แค่ช่องเดียวคราวนี้เนี่ยเพื่อลดความยุ่งยากแทนที่เรา จะต้องใส่หลายครั้งเราก็เราสามารถใส่ครั้งเดียวแล้วก็ลิงก์โผล่กันได้ก็คือเรื่องของ Group Selection นะครับ เราก็เข้าไปที่ดินสอเหมือนเดิมเพื่อไปแก้ไขนะครับ ก็ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้สมมุติว่าอ่าพวกสัญลักษณ์เนี่ยเราจะให้เป็นกลุ่มหนึ่ง เราก็ใส่กลุ่มหนึ่งให้มันเข้าไป สมมุติว่าเอาเป็นกลุ่มหนึ่งหมดเลยละกัน อ่าแล้วเราก็เปลี่ยนครับ คราวนี้พอเราคลิกชื่อตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะลิงก์โผล่กันแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันใส่ account ไปนะครับมันก็จะโชว์แล้ว นี่ครับมันก็จะแสดงผลออกมาทั้งหมดเหมือนกัน อ่าคราวนี้ แล้วถ้าเกิด เราอยากได้หลายๆหน้านะครับเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆก็กดดินสอ บวกเข้าไปอีกจนได้สิบห้าเมนูตามที่ต้องการ อีกหน้าจออาจจะเอาไว้ดู พอร์ตตัวเองทั้งหมดหรืออยากจะเอาไว้ แสดงอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเหมือนว่าเรา set set หมดแล้วแล้วแบบรู้สึกไม่โอเคเลยใช้แบบเดิมดีกว่า หรือไม่ก็อยากจะให้มันกลับไปเป็นแบบเริ่มแรกเลยแบบสมมุติเซตไว้หลายๆหลายๆหน้าแล้วแล้วอยากให้ขอลองเซตใหม่กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับเราก็ไปที่ setting คือตรง setting ตรงนี้จะมีให้ตลอด มันจะมีมาหน้าหนึ่งพร้อม setting ตลอดนะครับแล้วก็กดคำว่า restore เลยครับ แล้วมันก็จะกลับไปเป็นแบบดั้งเดิมแต่แรก เนี่ยครับมันก็จะกลับเป็นอันนี้ ตอนแรกเลย เริ่มแรกที่เอ่อตัว ตัวของ Settrade ติดแบบเหมือนเป็น ตัวค่าเริ่มต้นตอนแรกในการที่ เปลี่ยนมาใช้รูปแบบ Customize Screen นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คล้ายๆหน้าหน้าดั้งเดิมนะครับ เขาก็จะมาให้หน้านี้แบบอย่างนี้เลย แต่ละอ่ะสมมุติเรารู้สึกว่า ไม่โอเคกับมันจะกลับไปใช้แบบเดิมก็ลองกลับไปดูครับ นะครับก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแหละ อ่านะครับเอ่อข้อควรทราบนะครับในการใช้งาน Customize Screen นะครับ ก็คือ จะไม่สามารถใช้งานตรงที่ปรับหน้าจอได้ ถ้าเกิดเลื่อนเป็น Customize Screen แล้ว ก็คือ ถ้าเกิด เอ่อตัวของโปรแกรมเนี่ยปรับให้เป็น Wide Screen อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใช้ Customize Screen ไปแล้วจะไม่สามารถ มาเลือก Normal Screen ได้ ถ้าเกิดมาเลือกเนี่ยเอ่อตัวที่เหมือนหน้าจอที่เราจัดไว้เนี่ยก็จะหายหมดนะครับ ก็คือในส่วนของข้อสองเลย อ่า ต่อไปนะครับ ข้อสามใช้งาน Customize Screen อยู่ แต่ต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้แบบ Standard นะครับ ก็คือก็ทำได้ก็เปลี่ยนเลย แล้วไอ้ตัวที่จัดหน้าจอไว้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เซฟให้โดยอัตโนมัติเอง อ่า ข้อสี่ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ว่าเออต้องการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดก็มากดคำว่านะครับ restore to initial customize screen นะครับ อ่า เออการจัดหน้าจอของข้อห้านะครับ การจัดหน้าจอของ Market Web เนี่ย คือ Market Web จะสามารถเปิดเปิด streaming ได้สองจอพร้อมกันนะครับ แต่ในตัวของ Investor เนี่ยน่าน่าจะทำไม่ได้ แล้วก็ก็ก็คือข้อนี้บอกว่าจะจัดได้แค่หน้าจอหลักหน้าจอเดียว อืม อันนี้ก็ เหมือนว่าถ้าเกิด หน้าจอเรามีมีแค่ขนาดสามคูณสี่เนี่ย หมายถึงว่าเออสามสามคอลัมน์สี่แถว สี่แถวนะครับสามคอลัมน์ แต่เหมือนว่าไม่พอใจอยากได้สักห้าคอลัมน์เอ้ยห้าแถว เพราะว่าจะได้ดูตรงตัวส่งคำสั่งเยอะๆเนี่ย เราก็ปรับปรับเปลี่ยนได้ ให้เป็น normal screen สำหรับใครที่ใช้ wide screen อยู่นะครับ ก็ปรับเป็น normal screen เลย แล้วก็ค่อยไปใช้ เอ่อ customize screen ทีหลัง อ่า อันนี้ก็คำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็คือเหมือนว่าจะเริ่มจัดเมนูอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปกดที่ดินสอได้เลย เวลาพอเปลี่ยน customize screen เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีดินสอโผล่ขึ้นมามุมขวาบน ก็ใส่แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็การจัดหน้าจอเนี่ยใช้งานทุกเบราว์ได้เบราว์เซอร์หรือไม่ ก็คือต้องต้องเบราว์เซอร์ที่ติดตั้งแฟลชเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสอง ขึ้นไปนะครับ อ่า ถ้าเกิดอยากทราบรายละเอียด ของแต่ละ widget เนี่ย มันก็จะมีแสดงอยู่นะครับ ให้เอาเมาส์ ไปคลิกมุมขวาบนของแต่ละ widget ก็จะแสดง ตัวอธิบายมาว่า widget ตัวนั้นคืออะไร อ่า เรียบร้อยแล้วครับ คือถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยก็ถามได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีข้อสงสัยก็เดี๋ยวจะให้ พิธีกรคนถัดไปนะครับ มา พูดเรื่องการทำกำไรจากการเทรดทองเลยนะครับ